สวัสดีครับ วันนี้กลับมากันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมสำหรับ ของเล่นใหม่ของผมนะ วันนี้เนี่ยผมจะมี leatherman ตัวนี้จะเป็น leatherman Charge Plus นะครับ เป็นสีดำนะทั้งอันเลย นะครับผมมันคือคีมแหละหลักๆ แล้วเขาเรียกว่า multitool นะครับ leatherman ตัวเนี้ยมันชื่อเสียงมันมีมานานอยู่แล้วล่ะสำหรับ คีม multitool ลักษณะนี้นะครับผม อ่ะอุปกรณ์มีหลายอย่างมาก เดี๋ยวไล่ดูให้แต่ละตัวเลยนะ อ่ะอย่างแรกเลยอ๋อจริงๆเปิดผิดอันจริงๆจะเปิดมีด <laughs> มันไอตัวนี้เป็นมีดสำหรับตัดเชือกนะ แล้วก็มีฮุกมาให้นะครับผมเอาไว้ตัดเกี่ยวเชือกได้นะครับ อุปกรณ์ทุกตัวมันล็อกได้นะสำหรับทุกตัวเลยนะครับ อันนี้คือ เขาเรียกว่าตะไบนะครับผมตัวนี้เป็นตะไบ diamond แล้วก็ตะไบเหล็กที่เขาให้มานะครับ อีกตัวหนึ่ง เลื่อย อันนี้เลื่อยตัดไม้เลยนะครับผม แล้วก็มีดนะครับ อันนี้คือที่อยู่ด้านนอกทั้งหมดนะ ส่วนด้านในนะครับผมมีอีกหลายตัวอยู่ อันนี้ เป็นไขควงปากแบน ไขควงเล็กนะครับผมอันนี้สังเกตดูไขควงเล็กมันจะเปลี่ยน ด้านได้ จะเปลี่ยนด้านเป็นไขควงเขาเรียกว่า ฟิลิปเป็นอะไรนะปากแฉกได้นะครับผม มีกรรไกรมาให้นะครับ กรรไกรก็ใช้ได้ค่อนข้างโอเคนะสำหรับตัวนี้ นะครับ ใช้ได้ค่อนข้างโอเคนะครับมีสปริง นะครับผม เดี๋ยวปึ๊บเดี๋ยวเก็บกรรไกรก่อน ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับเขาก็จะมีตัว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นไขควงนะครับผมปากแฉกแล้วก็สลับหัวได้นะเป็นปากแบนได้นะครับผมมาให้ในนี้นะครับผมสำหรับตัว Leatherman ตัวนี้นะ ตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนหัวได้ซึ่งถ้าเกิดซื้อชุดเนี่ยเขาจะมีไอ้ตัว bit driver ตัวเนี้ยมาให้ด้วยนะครับผมมันก็จะมีทั้งหกเหลี่ยมปากแบนเล็กปากแบนใหญ่ มีตัว torque screw มีอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวออกมาก่อน ชึบ ชึบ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 เดี๋ยว แงะมันออกมาก่อน อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวเปิดขวดนะครับผมหรือว่าเปิดกระป๋อง ซึ่งมันก็มากับ Leatherman เหมือนกันนะครับผม สำหรับตัวนี้เนี่ย Leatherman Charge Plus นะครับตัวนี้เป็นสีดำนะจะเป็นตัวใหม่ที่เป็นสีดำมาทั้งอันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความสวยงามแหละ แต่แน่นอนพวกสีดำพวกนี้เป็นรอยง่ายแน่นอนนะครับถ้าเกิดไปใช้งานจริงนะครับผมตัวนี้มันจะมีไอ้นี่มาให้ด้วย เป็น bit driver นะครับแล้วก็มีตัว pocket clip นะครับซึ่งมันจะเสียบไว้ตรงนี้ อันนี้เสียบไว้มันก็จะเป็น pocket clip ได้นะครับลักษณะนี้นะหรือ ใครไม่อยากใช้ pocket clip จะใส่ตัวเป็นเหมือนกับ lanyard hole นี่ก็ได้นะครับตัวเนี้ยเวลามันมาทั้งชุดอย่างนี้เลยแล้วก็มี กระเป๋าใส่เครื่องมือมาให้ด้วยซึ่งผมว่ามัน กระเป๋าใส่เครื่องมือมันค่อนข้างใหญ่นะแล้วก็ ใช้คือเก็บได้ครบอะเก็บได้ครบทุกอย่างอะในเนี้ยสามารถเก็บได้ครบเลยนะครับผม ค่อนข้างสะดวกนะผมว่าการสำหรับตัวนี้ในการใช้งานนะครับผม Leatherman Charge เนี่ยก็เป็นตัวท็อปงานตัวท็อปของ Leatherman เนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นผมว่ามันเป็น ตัวหนึ่งที่น่า เอามาใช้นะครับผมแล้วก็อุปกรณ์ค่อนข้างครบ มันมีเดี๋ยวนี้มันมีตัว อุปกรณ์เสริมหลายๆอย่างที่ของ Leatherman ให้ ที่จะสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับงั้นถ้าเกิดใครสนใจก็ลองเช็คดูในเมืองไทยมีขายหลายเจ้านะครับสำหรับตัว Leatherman นะครับผมอันนี้ก็แนะนำให้ดูนะครับถ้าเกิดสนใจก็ลองติดต่อกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับเอามาให้ดูว่า Leatherman เนี่ยมีอะไรบ้างอ๋อนี่ด้านใน มีนี่ด้วยมีคล้ายๆกับ ไม้บรรทัดเอาไว้วัดนะครับเซนติเมตรกับนิ้วนะครับผม ก็ครบนะอะไรทุกอย่าง ผมว่าดีเลยล่ะเดี๋ยวต้องเอาไปลองใช้กันว่ามันจะดีจริงหรือเปล่าแล้วว่ากันอีกทีโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ